ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันนะครับอ่าโดยให้นักเรียนนะครับ นำแบบฝึกหัดมาฝึกทำนะครับ ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด หรือจะใช้หนังสือเปิดดูตามเมื่อนักเรียนเรียนพร้อมกับครูเลยก็ได้นะครับอ่าให้เรามาดูนะครับ โจทย์ปัญหาในตัวอย่างนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรอ่าข้อที่หนึ่งนะครับ ให้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะครับ โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่าธาดาซื้ออุปกรณ์ทำสวนดังนี้ ช้อนปลูก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท กรรไกรตัดกิ่ง สามร้อยยี่สิบห้า บาท และบัวรดน้ำ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ธาดาจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาท อ่าวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่หนึ่งก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับ เราต้องหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับว่ามีอะไรบ้างอ่าถ้าตามข้อนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ ก็คือ อ่าตามแถบสีเลยนะครับ หนึ่งก็คือ ธาดาซื้ออุปกรณ์ ก็คือช้อนปลูกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท กรรไกรตัดกิ่ง สามร้อยยี่สิบห้า บาท และก็บัวรดน้ำนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท อ่าให้เราเขียนนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ดังนี้นะครับอ่านำลงมาเขียนได้เลยนะครับอ่าโจทย์กำหนดให้ สาม ตัวเลขนะครับธาดาซื้อช้อนปลูก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท กรรไกรตัดกิ่ง สามร้อยยี่สิบห้า บาท และบัวรดน้ำ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาหาสิ่งที่โจทย์ถามนะครับอ่าส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายสุดเลยนะครับ ก็คือหลังสุดของประโยคอ่าธาดาจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาทนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานำมาเขียนนะครับอ่าเมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามแล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับ เราจะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะครับอ่าโดยดังนี้ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้หาราคาช้อนปลูกและกรรไกรรวมกันนะครับ ก็คือเอาราคาช้อนปลูกกับกรรไกรมารวมกันนั่นเอง รวมก็คือการบวกกันนั่นเอง เมื่อได้ราคาของช้อนปลูกกับกรรไกรตัดกิ่งแล้วนะครับ ก็ให้มาทำขั้นที่สองนะครับ หาราคาอุปกรณ์ทั้งหมดรวมกัน ก็คือเอาราคาช้อนปลูกกับกรรไกรตัดกิ่งเนี่ย มารวมกันกับราคาบัวรดน้ำนั่นเอง เดี๋ยวคือบวกกัน สามจำนวน ต่อไปนะครับ เมื่อเราวางแผนการแก้โจทย์ได้แล้วนะ ก็มาทำขั้นที่สามนะครับ ก็คือการแก้ปัญหาโดยขั้นแรกนะครับ เราต้องแปลงนะครับจากประโยคมาเป็นรูปประโยคสัญลักษณ์ให้ได้นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือการนำประโยคด้านบนเนี่ยมาทำเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับอ่าตัวอย่างเช่นอ่าถ้าดูจากด้านบนก็คือราคาอุปกรณ์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บวกกับ สาม ร้อยยี่สิบห้า บวกกับราคาบัวรดน้ำนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท่ากับช่องว่าง ถ้าเป็นตัวเลขบวกสามตัวติดกันนะครับ เราควรจะใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิดให้จำนวนหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นคู่หน้าหรือคู่หลังก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยเราจะเริ่มหาคำตอบจากในวงเล็บเป็นสิ่งแรกนะครับ เป็นลำดับแรก วิธีทำนะครับ ให้เราเขียนโจทย์ลงมาเลย โจทย์ข้อที่หนึ่งก็คือช้อนปลูกราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ บรรทัดแรก บรรทัดที่สองก็คือกรรไกรตัดกิ่งราคา สามร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นบรรทัดที่สอง เมื่อเราเขียนได้แล้วนะครับ ก็หาคำตอบนะครับ กรรไกรตัดกิ่งกับช้อนปลูกนะครับ บวกกันเนี่ยได้เท่าไหร่ให้เราคิดคำตอบออกมา มาเขียนในบรรทัดที่สามนะครับ ก็คือช้อนปลูกและกรรไกรตัดกิ่งรวมกันราคาเป็น ห้าร้อยสิบสี่ บาท บรรทัดต่อไปนะครับให้เรานำมาบวกกับราคาบัวรดน้ำนะครับ คือตัวบวกตัวที่สามนั่นแหละ บัวรดน้ำราคา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ก็ให้เอา ห้าร้อยสิบสี่ บวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท จะได้คำตอบก็คือธาดาจ่ายเงินไปทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วเขียนตอบธาดาจ่ายเงินไปทั้งหมด เมื่อเราทำคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือขั้นที่สี่ ขั้นต่อไปนะครับ ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ อ่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สามร้อยยี่สิบห้า และ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดังนั้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อ่ะเรามาดูอีกข้อนะครับ ข้อต่อไป อาคารจอดรถชั้น G มีรถจอดอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า คัน ชั้น A มีรถจอดมากกว่าชั้น G อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คัน และชั้น B มีรถจอดมากกว่าชั้น A อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัน ชั้น B มีรถจอดอยู่ทั้งหมดกี่คันอ่ะสิ่งแรกเราต้องมาวิเคราะห์โจทย์นะครับ ก็คือหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่าในข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือชั้น G มีรถจอดอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า คัน ชั้น A มีรถจอดมากกว่าชั้น G อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คัน และชั้น B เนี่ยก็มีรถจอดมากกว่าชั้น A อยู่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันนั่นเอง ให้เรานำลงมาเขียนนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับอ่าเหมือนกันเลยนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายสุดนะครับ หรือบรรทัดสุดท้ายหรือข้อความสุดท้ายนั่นแหละ อ่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือชั้น B เนี่ยมีรถจอดอยู่กี่คันให้เราเอาลงมาเขียนเลยนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามไปนะครับ การวางแผนการทำการแก้โจทย์อ่าขั้นที่หนึ่งก็คือหาจำนวนรถของชั้น A นะเพราะว่าจากโจทย์ก็คือเขาบอกว่าชั้น A เนี่ยมีรถจอดมากกว่าชั้น G อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คันนะครับ เดิมทีแล้ว G ชั้น G เนี่ยมีรถจอดอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า คัน และชั้น A เนี่ยต้องมีมากกว่าชั้น G อีกนะครับ มากขึ้นไปอีก หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด คัน เพราะฉะนั้นการหาคำตอบของชั้น A ก็คือให้นำชั้น G เนี่ยมาบวกกับชั้น A นะครับอ่าก็คือเอามารวมกันก็จะได้คำตอบของชั้น A นั่นเองว่ามีรถจอดอยู่กี่คันอ่ะขั้นที่สองนะครับต่อไปนะครับเมื่อเราได้คำตอบของชั้น A ว่ามีรถจอดอยู่กี่คันแล้วเนี่ยเราก็หาจำนวนรถของชั้น B นะครับซึ่งเขาบอกว่าชั้น B เนี่ยมีรถจอดมากกว่าชั้น A อยู่อีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันนะครับอ่าแสดงว่าต้องเพิ่มเข้าไปอีกก็ให้นำจำนวนรถที่เราหาได้จากชั้น A เนี่ยมารวมกันกับชั้น B อีกครั้งนะครับถึงจะได้คำตอบของชั้น B ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้อย่างไรนะครับอ่าสองร้อยสี่สิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับก็คือเอารถชั้น G เนี่ยสองร้อยสี่สิบห้า คันบวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับก็คือรถชั้น A นะครับแล้วมาบวกกับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับก็คือรถของชั้น B นั่นเองเท่ากับช่องว่างนะครับถึงจะได้คำตอบของรถชั้น B นะครับว่ามีอยู่กี่คันวิธีทำก็คือสองบรรทัดแรกนะครับชั้น G เราเขียนเลยนะชั้น G มีรถจอดอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า คันบวกกับนะครับชั้น A บรรทัดที่สองนะครับชั้น A มีรถจอดมากกว่าชั้น G อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คันแล้วก็มาก็บวกกันนะจับบวกกันนะครับก็จะได้คำตอบของชั้น A นะครับมีรถจอดอยู่ สามร้อยแปดสิบสาม คันนั่นเองนะครับเนี่ยเราได้คำตอบของชั้น A แล้วต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปก็คือชั้น B นะครับให้นำโจทย์มาเขียนเลยชั้น B มีรถจอดมากกว่าชั้น A อยู่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันให้เรานำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนเลยนะครับต่อไปนะครับหาคำตอบนะครับว่าชั้น B เนี่ยมีรถจอดอยู่กี่คันก็คือให้นำรถชั้น A มาบวกกับชั้น B นะครับหรือก็คือสามร้อยแปดสิบสามบวกกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเอง อ่าจะได้คำตอบชั้นต่อไปนะครับอ่าคำตอบก็คือชั้น B มีรถห้าร้อยคันนั่นเองตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับอ่าก็จะได้ห้าร้อยนะครับมากกว่าสองร้อยสี่สิบห้า ห้าร้อยเนี่ยคือคำตอบของรถของชั้น B นะครับมันมากกว่าสองร้อยสี่สิบห้าก็คือชั้น G มากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดก็คือชั้น A นะครับแล้วก็มากกว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็คือรถที่จอดอยู่ของชั้น B นั่นเองนะครับอ่าดังนั้นห้าร้อยเนี่ยจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับครับต่อไปนะครับเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาจากสิ่งที่เขากำหนดให้นะครับอ่าตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเขากำหนดให้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือหนังสือท่องเที่ยวหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท หนังสือคอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทและสุดท้ายนะครับหนังสือแต่งบ้านสองร้อยหกสิบเอ็ดบาทอ่าโจทย์ปัญหานะครับให้นำข้อความด้านบนเนี่ยเราจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้อย่างไรตัวอย่างนะครับเราอาจจะเอาโจทย์มาเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าสมมุติว่าโจทย์ปัญหาที่ครูสร้างนะครับจีระซื้อหนังสือสามเล่มดังนี้นะครับหนังสือท่องเที่ยวราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทหนังสือคอมพิวเตอร์ราคาหนึ่ง ร้อยสามสิบสอง บาท และหนังสือแต่งบ้านราคา สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท จิระต้องจ่ายเงินค่าหนังสือทั้งหมดกี่บาทอ่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาที่ครูสร้างนะครับ ต่อไปนะครับมาสร้างมาแล้วนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือนำโจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ราคาหนังสือท่องเที่ยวนะครับ บวกกับราคาหนังสือคอมพิวเตอร์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท แล้วก็บวกกับราคาหนังสือแต่งบ้าน สองร้อยหกสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ เท่ากับช่องว่างก็คือคำตอบที่จิระจะต้องจ่ายค่าหนังสือนี่แหละทั้งหมดจะเป็นกี่บาทนะครับให้นำ หนังสือที่ซื้อทั้งหมดนั่นแหละมาบวกกัน วิธีทำก็คือบรรทัดแรกนะครับ หนังสือท่องเที่ยวราคา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับบรรทัดที่สองนะครับ หนังสือคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทบรรทัดที่สามนะครับ หนังสือท่องเที่ยวและหนังสือคอมพิวเตอร์เนี่ยมารวมกันจะได้ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ก็คือเอามาบวกกันนะครับ บวกกันเสร็จแล้วนะครับ ให้นำมาบวกกับหนังสือเล่มที่สามอีกนะครับ หนังสือแต่งบ้านนะครับ ราคา สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท อ่านำมาบวกกันก็จะได้จิระต้องจ่ายเงินค่าหนังสือทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเอง ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับ ห้าร้อยหกสิบ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง และ สองร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้น ห้าร้อยหกสิบ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ หากนักเรียนมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ